ก็กำลังกายเป็นทีวีภาควิจารณ์ในสังคมเราในปัจจุบันนี้สำหรับกรณีที่ว่ามีคลิปวิดีโอลุดออกมาซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเล่าสองคนที่กําลังทำการดวลลามแมงยิงที่คาดว่าน่าจะกําลังถือป๊ับไม้หรือว่าถือขอห้าเอียงจักอย่างแหละเกี่ยวกับการใส่รถใส่ถนนเพราะว่า เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนนี่แมนเป็นเจ้าหน้าที่จราจรเล่าเนาะเซิงแอดมินกะไปเบิรงคลิปมาแล้วกะฟังบอคอยออกบันไดว่าเขาเจ้าเว้าหยังฟังออกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะว่าเขาเจ้านะ่าจะใช้าภาษาโซนเผานว้าวเซิงหนึ่งในสำนักข่าวของเล่าก็คือเพจประกาศเซิงเป็นเพจของทางการเล่าเพื่อน,นี้ก็ได้ออกมาโพสต์ว่ากวดกาดวันเดอร์คลิปกำลังมาแห้งตอนนี้ ตำดวดจด้าจรด้วนดามผูยิ่งยูป้อมถึกอาร์ตคีบซึ่งสำหรับเรื่องนี้แอดมินก่าบ,บอกขอว่ายัางไรเนาะก่ามีแต่ว่าทุกท่านนี่ไปเบิงคลิปลังเก่านั้นแ้วก็จบคลิปนี้ไปด้วยคลิปลังเก่านั้นยังหวผไจนะยังอนยัเหรอันนี้ต้องยุบคอบยุบคอบ

Ban lễ bong lòng một suất bơi đây ngon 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 Kian sưng là. Los chích chua chả lỗi con. Kian sưng là. Photo bênh chán. Kian sưng là, mi mô không Kian sưng là, mi mô kia. có sưng là, Cháu Yo sao. sao. nó